สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนไม่ต้องตกใจกับนาวานะคะ ตอนนี้นาวายมแล้วค่ะ เพราะว่า คือ <laughs> เสร็จจากงานหน้าเราก็ยมแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณพี่ทะเลนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ เจ้าวันนี้เก่งมาก ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ว่าเก่งคนเดียวนะ ทุกคนเก่งแล้วก็แฟนเขาก็เก่งด้วย ทุกคนเก่งมาก ทุกคนมาเป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์กันแบบสุดๆเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อะไรแล้วหรือยัง คือวันนี้ เดี๋ยวว่าเราให้ฟังนะคะ ว่าช่วยด้วยเสียงพี่หาย <laughs> โอ้ยไม่เป็นไรนะคะ ตอนแรกว่าก็เจ็บคออยู่เหมือนกันนะคะ เหนื่อยไหมลูก ก็เหนื่อยอยู่ค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็สนุกมากๆเลยค่ะ แล้วทุกคนสนุกไหมคะ คนสวยถึงเพิ่งถึงบ้านเหรอ ถึงได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ ขอบคุณที่ ที่บ้านป่านนะคะ ขอบคุณค่ะ เด็กกับแมวส้มด้วย ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะที่วันนี้มานะคะ ไม่พักหรอกครับ อยากแบบมาไลฟ์สักแป๊บนึง วันนี้ก็มาไลฟ์สักสิบนาทีอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็อยากมาบอกขอบคุณทุกคนที่วันนี้แบบมาเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็มาดูพวกเราแข่งกันด้วย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับแรงเจียร์ เอ้ยแรงเจียร์ แรงเชียร์ แรงใจนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ใครไม่ได้มาก็ไม่เป็นไร หนูรู้ว่าแต่ละคนก็ติดงาน ทุกคนรู้สึกแบบผมฟูแล้วตั้งแต่เช้าเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะทีมเชียร์มีแต่คนบอกว่าสีเราเชียร์สนุก ใช่สีเชียร์สนุกเสียงดังเลยค่ะ งั้นต่อไปวันจับมือนะไว้เจอกัน โอเคได้เลยค่ะ ไว้เจอกันงานจับมือนะคะทุกคน ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับวันนี้ที่มาเชียร์กันนะคะ ก็ดีใจมากเลยที่วันนี้นะคะสีส้มได้ที่หนึ่งก็ดีใจมากๆเลย เพราะว่าทุกคนช่วยเชียร์ด้วยแหละก็เลยมีกำลังใจค่ะ ก็ทุกคนวันนี้จะเล่าให้ฟังค่ะ ก็คือตอนแรกว่าว่า ว่าว่านอนชุดนี้เลยใช่ไหมคะ ไม่ใช่ เดี๋ยวว่าจะอาบน้ำค่ะทุกคน แต่ว่าว่าที่ว่ายังไม่อาบน้ำยังไม่เปลี่ยนชุดเพราะว่าอยากมาไลฟ์ก่อนค่ะ ถึงหน้าจะแบบยมแล้วก็ตาม เพราะว่าเราเล่น เราเล่น เล่น แชร์บอลปุ๊บหน้าไปเลยค่ะทุกคน พี่ตะโกนไว้ตามสัญญาที่บอกว่า ดัง เดี๋ยวดิงดิงดิงดังหัวไม้พะดังค่ะ ที่ผมเชียร์แมวส้มเพราะปมชอบหัวหน้าทีมค่ะอ๋อ ผมผมใช่ไหมคะ ดีใจที่วันนี้ทุกคนแบบชอบกันนะคะวันนี้ว่าก็สนุกมากๆเลยค่ะทุกคนนี่จะเล่าให้ฟังว่าตอนว่าว่าไปค่ะทุกคน ว่าว่ากำลังจะไปค่ะทุกคนและทีนี้ ทีนี้คุณแม่ก็กำลังจะ ขับรถออกจากบ้านแล้วแต่ว่ารถก็มีกลิ่นไหม้เพราะคุณแม่ต้องสตาร์ทรถ ทิ้งไว้ก่อนแล้วก็ขึ้นมาเอาของแป๊บนึงเสร็จแล้วพอไปที่รถเสร็จปุ๊บ เกิดการกลิ่นไหม้ของรถขึ้นมาตอนแรกก็งงว่าทำไมรถมีกลิ่นไหม้คุณแม่ก็เลยเปิด ฝากระโปรงสรุป ฝา ฝาฝาอะไรนี่แหละมันเปิดทิ้งไว้มันก็เลย ไหม้แบบมันแห้งค่ะทุกคนน้ำมันแห้ง ก็เลยต้องนั่งแท็กซี่ไปค่ะทุกคนทุกคนใช่ไหมคะว่าขาไปขาไปห้าร้อยกว่ากว่า ขาไปนะคะทุกคนค่าแท็กซี่ไปห้าร้อยกว่ากว่าแล้วก็ แล้วก็ค่าทางด่วนอีก ตอนแรกก็จ่ายค่าทางด่วนไปเพิ่มอีกหกสิบบาทเขาบอกมีค่าทางด่วนนะคะหกสิบบาทแต่ทีเนี้ยขากลับ ตอนแรกว่าก็กะจะจะแท็กซี่แต่ว่าคุณพ่อกับคุณแม่พี่สาวน้อยเอ่อพามาส่งค่ะ ส่งตรง ตรงตรงตรงนึงแล้วกันอ่ะแล้วว่าก็นั่งแท็กซี่กลับอีกต่อหนึ่งค่ะ แล้วเพิ่งมารู้ว่าวันนี้เป็นวัน ที่ทางด่วนเนี่ยฟรีค่ะก็คือเขาจะไม่เก็บใช่ไหมคะทุกคนคือวันนี้ทางด่วนคือฟรีหมดเลยค่ะแล้วหนูก็บอกว่าใช่หรอคะแม่เอ้ยใช่หรอคะพ่อเพราะว่าตอนที่หนูขามา ทางด่วนอะ ทางด่วนอะเออเขาบอกว่าเนี่ยทางด่วนอะ ราคาหกสิบบาทนะทั้งหมดทั้งหมดนะคะแบบสองสาม สองสามครั้งละมั้งที่ขึ้นทางด่วนอะไรแบบนี้สรุปพี่แล้วคุณพ่อก็บอกว่าไม่นะครับวันเนี้ย ไม่มีเก็บค่าทางด่วนวันเนี้ยเขาผ่านฟรีหมดเลยตอนแรกก็แบบว่าใช่หรอเพราะเห็นเขาบอกว่าเออมีจ่ายค่าทางด่วนเพราะหนูอะก็ไม่ได้ดูเพราะว่าหนูนั่งอยู่บนรถหนูก็แต่งหน้าอยู่ค่ะ หนูก็แต่งหน้าแล้วก็ตอนที่เขาผ่านหนูก็ไม่ได้สนใจอะไรเห็นเขาบอกมีก็เลยจ่ายเพิ่มไปสรุปก็คือเขาน่าจะ นั่นแหละน่าจะโกงค่ะ ไม่ใช่น่าจะสิโกงเลยล่ะค่ะทุกคนเขาเก็บเพิ่มอีกหกสิบบาท ค่าทางด่วน ทางด่วนฟรีแค่สี่สายใช่มันเป็นทางสายนึงเนี่ยแหละที่แบบ จำชื่อไม่ได้นะ โดนเหลี่ยมค่ะทุกคน โดนเหลี่ยม นวลเหลี่ยม ก็คือประเด็นคือหนูกับคุณแม่ก็ ก็เห็นเขาขับผ่านไปเลยค่ะ หนูก็เลยคิดว่า อ๋อ เขาใช้ easy อะไรนั่นแหละ ที่แบบว่ารถจะขับผ่านได้เลยที่แบบว่าเขาเติมตังค์ไว้แล้วหนูก็ อ๋อ สงสัยเขาใช้นั้นก็เลย ไว้ค่อยลงอีกทีนึงนะคะ มีเท่าไหร่ก็บอกมาด้วยนะคะ สรุปตอนสุดท้ายเขาเนี่ยครับหกสิบบาท ก็นั่นแหละค่ะ เราโดน โดนแล้วค่ะ ร้องไห้แป๊บนึงค่ะทุกคน โดนเหลี่ยม นี่มีคนบอกว่ารถเสียบ่อยมาก ใช่ค่ะทุกคนคือ หนูก็จะร้องไห้กับชีวิตหนูอยู่เหมือนกัน เพราะว่า รถเสียบ่อยมากค่ะทุกคน คือครั้งก่อนว่าว่าเพิ่งบอกไปใช่ไหมคะว่ารถว่าว่าเสียตรง ตัวตู้แอร์ คือตู้แอร์ตอนเนี้ยเสีย
ค่ะ
แล้วก็ท่อแอร์ก็รั่วค่ะ ก็เลยทำให้ต้องเปลี่ยนทั้งตู้ แล้วก็เปลี่ยนทั้งสายค่ะ ค่าใช้จ่ายแบบเยอะมากๆ เสร็จแล้ว อันนี้ก็ยังไม่ได้ซ่อมนะคะ คือกำลังจะไปซ่อมอยู่ สรุปวันนี้ก็เสียอีกแล้วค่ะทุกคน รถแบบดัง ตอนแรกแบบ แอร์ไม่ค่อยเย็นเงี้ยก็ไปได้อะไรแบบนี้ค่ะทุกคน แต่ว่า แต่ว่าอะไรรู้ไหมคะ แต่ว่า พอคุณแม่เติมน้ำเสร็จปุ๊บ คุณแม่กำลังจะขับออกแล้ว เสียงรถแบบแตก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 แบบเสียงดังมาก นี่ก็เลยบอกแม่ว่าแม่เรานั่งแท็กซี่กันเถอะ สงสัยไม่ไหวแล้ว <laughs> ก็รถเสียอีกแล้ว ต้องไปซ่อมอีกแล้วค่ะทุกคน รถมันเก่าแล้วใช่ค่ะ ขอโทษไม่ได้ไปนะเชียร์นะ เพราะพี่อยู่ฝรั่งเศส โอ้ยไม่เป็นไร ค่ะ เสื้อสีส้มจะเก็บไว้ดีๆนะฮะ ทีมแชมป์ ดีแล้วนะคะ ดีแล้วค่ะ หนูก็จะเก็บเสื้อไว้เหมือนกันค่ะ ทุกคนวันนี้ชอบกีฬาไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะทุกคน เครื่องซักผ้าซื้อแล้ว รอบหน้าต้องซื้อรถแล้วล่ะ <laughs> เก็บตังค์อีกกี่ปีนะ <laughs> เพราะแบบช่วงนี้ค่าใช้จ่ายแบบ เยอะ เยอะมาก เยอะสุดๆ กำลังปวดหัวอยู่ กำลังปวดหัวอยู่ คือนี่ก็ว่าแต่ละเดือนหนูก็กับคุณแม่ก็ เอ่อ มีเงินพอสำหรับ ใช้ตลอด ไม่ได้มีอะไรแต่พอแบบ รถเสีย อะไรเสีย ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น กินข้าวแล้วค่ะทุกคน หลังจากที่คุณพ่อพี่สาวน้อยส่งเสร็จปุ๊บหนูก็เลยแวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยนั่งแท็กซี่กลับค่ะ เป็นไงบ้างลงแข่งปีแรกได้แชมป์เลย โอ้ดีใจมากเลยค่ะ ชอบกีฬาที่ว่าเล่น โอ้ยจริงหรือเปล่าฮะ จริงหรือเปล่าคะ แล้วพี่ชอบอันไหนที่หนูลงแข่งคือพี่ชอบอันไหนที่สุดคะ จำพี่ได้ไหมที่บอกกระบอง จนลมรั่วโอ้โห จนลมรั่ว ชอบกีฬาที่ว่าเล่นอันไหนล่ะ วิ่งผลัดก็ดีค่ะใช่ตอนแรกหนูว่าอยากวิ่งผลัดมากเลยค่ะทุกคนแต่ว่า ลงไม่ทันค่ะ แต่ว่าว่าว่าคิดว่าปีนี้ว่าก็ลงหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน ก็เป็นปีแรกที่ได้ลง ลงไม่ใช่ต้องบอกว่าเป็นปีแรกที่ได้ร่วมเล่นงานกีฬาสี จะพักเยอะนะขอบคุณค่ะนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ร่วมเล่นงานกีฬาสีนะคะทุกคนก็ดีใจมากๆเลยค่ะก็เข้ามาเสร็จก็ได้ร่วมเล่นแล้วก็ได้มีโอกาสลงตั้งหลายอย่างก็เลยดีใจมากๆแล้วก็สนุกค่ะแล้วก็เป็นการลองประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ แล้วก็พี่บางคนอย่างเช่นที่ไม่ค่อยที่ไม่ค่อยจะได้คุยกันสักเท่าไหร่หรือไม่ได้คุยไม่เคยคุยกันเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ในในบี เอ็น เค นะคะพี่ ซี จี เอ็ม ค่ะหนูก็มีโอกาสได้คุยอย่างเช่นพี่ไข่หวานช่วงแรกๆแต่ก่อนนั้นหนูก็ไม่ได้คุยกับพี่ไข่หวานแต่ว่าตอนนี้หนูก็คุยกับพี่ไข่หวานมากขึ้น พี่แบบแต่ละคนหนูก็ได้คุยกันเยอะขึ้นค่ะ เสียดายอดดูว่าวิ่งหนีไดโนเสาร์เลยใช่ไหมคะหนูแบบทุกคนหนูตั้งหน้าตั้งตารอแบบที่จะวิ่งหนีไดโนเสาร์เพราะเป็นเกมที่แบบต้องวิ่งใช่ไหมคะทุกคนหนูก็แบบว่าตื่นเต้นมากเลยแล้วหนูก็อยากจะวิ่งมากเลยค่ะแต่เสียดายที่แบบว่าตัดการแข่งขันนี้ออกไปซะก่อน คือตอนแรกหนูอยากลงผลัดแต่ทีนี้หนูลงไม่ทันหนูก็เลยมาลงวิ่งเปรี้ยวค่ะเพราะว่าหนูคิดว่ามันเป็นกะลากะลากะลากีฬากีฬาแบบวิ่งวิ่งก็เลยแบบว่าลงอยากวิ่งค่ะ เชียงหายแต่ภูมิใจแมวโซนได้แชมป์เก่งทุกคนมากเลยค่ะอืม พี่หลิงได้คุยไหมพี่หลิงหลิงพี่หลิงหลิงพี่หลิงก็ได้คุยค่ะ พี่หลิงก็ได้คุยได้คุยหลายคนเลย วันนี้หนูแบบ หนูตลกตัวเองแบบหลายอย่างมากอันที่แชร์บอลนะคะทุกคนทุกคนเห็นหนูเล่นแชร์บอลไหมคะหนูแบบหน้าหน้าทิ่มแบบเพราะไม่มันไม่ถึงกับหน้าทิ่มตอนแรกมันมันลื่นค่ะทุกคนเพราะว่า คือว่าว่าคือที่หอว่าว่ามันเป็นแบบว่าพื้นลื่นใช่ไหมคะแต่ว่าว่าที่ว่าซื้อมามันก็จะแบบหนืดๆที่หอ ทีนี้ก็เลยไม่คิดว่าที่เนี่ยมันจะ มันจะลื่นสรุปไปแข่งจริงก็คือลื่นมากๆก็เลยแบบแชร์บอลหยุดไม่อยู่เลยค่ะทุกคนก็คือวิ่งเสร็จปุ๊บ คือหยุดแล้วนะคะแต่ว่าลื่นก็เลยแบบเปรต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 แล้วก็อีกอันนึงกำลังจะหยิบบอลค่ะแล้วรองเท้าลื่นก็เลย จำเบาเลยค่ะก้นจำเบาดีก้นลงลูกบอลพอดีเลยค่ะ
อันยองเฟรมมาแล้วครับ
อ้าวพี่โจพี่เฟย์พี่เฟย์พี่ส้มพี่เฟย์มาแล้ว สีส้มเปิดมาที่โลแต่จบที่แชมป์ครับว้าย พักผ่อนเยอะๆนะคะทุกคนก็ต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะ ใจเย็นครับผมรู้ว่าหนูเหนื่อย วันนี้ซัดจังประกาศแก่ด้วยอ๋อจ้าวันนี้มีเพลงของพี่ซัดจังด้วย คือหนูไม่ค่อยได้ฟังอะไรเลยค่ะเพราะว่า หนูดูไม่ได้คือมันถามว่ามันดูได้ไหมแต่มันก็มันดูไม่ค่อยได้หนูอยากดูซีนสิบเจ็ดเหมือนกันค่ะ พี่ฟางชูจนทอ <laughs> ชูจนทอ ลิ้นปิ้นวันนี้ลิ้นลิ้นแบบอืมนี่นี่นี่สักหน่อยแชร์บอลก็ชอบว่าวิ่ง สู้ฟัดมากเลยวิ่งทั่วเลยเก่งมาก <laughs> คือหนูตลกมากเลยหนูแบบว่าพยายามวิ่งไปแล้วก็แบบว่าพยายามวิ่งไปอยู่พี่หน้าพี่ พี่พี่พี่ไหนอะพี่อีกสีนึงอะค่ะเพราะว่าเหมือนเวลาเขาโยนกันแล้วมันจะ มันจะไม่ถึงมือก่อนคือมันจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ คือหนูอยู่นี้เขาจะส่งให้พี่ใช่ไหมแต่ว่ามันจะมาตรงหนูก่อนหนูก็เลยอยู่ด้านหน้า แต่หนูก็รับยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ค่ะ อย่าลืมพักผ่อนเยอะๆนะอากีค่ะ พรุ่งนี้ก็หยุดพักผ่อนเยอะๆนะพรุ่งนี้ก็มีแผนหลายอย่างอยู่เหมือนกันค่ะทุกคนแบบต้องเอารถไปซ่อมด้วยแล้วก็ต้องไปซื้ออาหารนกด้วยค่ะ เก่งมากเลยในช่องขอบคุณค่ะ คือปีนี้ทุกคนถ้าหนูแบบผิดพลาดประการใดหนูก็ขออภัยด้วยนะคะอย่างเช่นแบบกีฬาแชร์บอลหนูก็วิ่งไปทั่วอยู่เหมือนกันเพราะว่าขอบคุณพี่ฟิกค่ะขอบคุณค่ะ หนูก็แบบหนูไม่รู้จะทำยังไงหนูก็แค่แบบว่าพยายามไปอยู่ที่โล่งๆแล้วก็ถ้ารับได้ก็รับอะไรแบบนี้ ใช่ หนูอาจจะแบบวิ่งพลาดไปหน่อยนะคะทุกคนแบบวิ่งไปทั่วเลยหนูแบบคือโยนไปทางไหนหนูวิ่งไปทางนั้นเลย <laughs> แต่ชอบว่ายน้ำที่สุดฉันจะไปโอลิมปิกโอ้ย <laughs> กินขโมยขโมยปลากัน จนตัว <laughs> จนที่คืนไปน้ำไม่ถึงค่ะ โอเคเดี๋ยวงานต่อไปนะคะหลังจากงานนี้ก็จะเป็นงานจับมือนะคะทุกคนก็อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะงานจับมือเพราะว่าเราทุกคนอยู่นะ ก็อย่าลืมงานจับมือกันนะคะก็ไว้เดี๋ยวเราเจอกันงานนั้นนะคะทุกคนแล้วก็ขอบคุณสำหรับวันนี้มากๆเลยนะคะที่แบบว่ามาเชียร์แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้มากๆเอ้ยอ่าดูแลให้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับแรงเชียร์ทุกๆคนด้วยไม่ใช่แค่สีส้มอย่างเดียวทุกๆคนด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ โอ้ยไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย แต่สงสารมาว่าตอนเป็นมือตะกร้า แล้วรันมากคนปั่น <laughs> ไม่ทุกคนคือตอนแรกหนูก็เป็นใช่ไหมคะแล้วคือ คือถ้าเป็นพี่เจ้าเข็มหนูบอกได้เลยว่า ไม่มีทางเข้าตะกร้าเลย <laughs> คือแบบถ้าเป็นพี่เจ้าเข็มนี่คือแบบหนูอ้าปากค้างแบบ เลย โอเคค่ะบ๊ายบายนะคะทุกคนไว้เจอกันนะคะ ฝันดีทุกคนนะคะ ขอบคุณพี่ฟิตนะคะ พี่ธเนศพี่ปั้นป่านนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในงานจับมือนะคะ ทุกคนนอนหลับฝันดี good night นะคะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ ว่าแต่งลุคนี้ในงานจับมือสิคะ ว่าแต่งลุคนี้หนูก็แต่งแบบนี้ตลอดเลยนะคะ <laughs> ไว้เจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย